มุตโตไทย พระครูวินัยทร มั่นภูริทัตโต พระผู้เลิศทางธุดงควัตร พระอาจารย์ใหญ่ของธรรมยุตนิกาย ท่านปฏิบัติตนตามแนวทางคำสอนของพระวินัยสงฆ์และยึดถือธุดงควัตรด้วยจริยวัตรอย่างเคร่งครัด อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เกิดจากความตั้งใจและความศรัทธา เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา รำลึกถึงพระบุรพาจารย์และครูบาอาจารย์ ที่ท่านฝากหลักธรรมที่เฉียบคม เต็มไปด้วยข้อคิดปัญญา เป็นมรดกตกทอดมาให้ลูกหลานชาวพุทธจนถึงทุกวันนี้ วัดสัมปัตตวนารามธรรมยุตนิกาย จึงอยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่ในธรรม สร้างกรรมดี เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่พ่อแม่ครูอาจารย์ เพื่อเป็นเสบียงบุญสะสมบุญบารมีให้กับชีวิตและครอบครัว โดยมีโครงการก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หน้าตักกว้าง 9 เมตร สูง 13 เมตร พร้อมอาคารอเนกประสงค์สูงประมาณ 12 เมตร ความสูงโดยรวมประมาณอาคาร 10 ชั้น โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการน้อมบูชาธรรม พ่อแม่ครูอาจารย์ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในโอกาสครบวาระ 150 ปีชาตกาล 20 มกราคม 2563 อีกทั้งองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ ในวาระปี 2563 ถึง 2564 โดยอนุสรณ์ที่ระลึกแห่งนี้ สามารถใช้ประโยชน์ในการประกอบศาสนกิจ เป็นศูนย์ศึกษาเผยแผ่องค์ความรู้เกี่ยวกับสายพระป่ากรรมฐาน รวมไปถึงสถานที่ฝึกวิปัสสนากรรมฐานตามปฏิปทา พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และเป็นพื้นที่สนับสนุนงานสาธารณกุศล และพัฒนาสังคมสืบต่อไป
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ท่านตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบันนี้ก็เป็นพระที่ผู้คนนับถือมากมายในสายวิปัสสนาธุระนะครับท่านมีปฏิปทาในการสอนในการให้ข้อคิดสำหรับผู้ที่ศึกษาในด้านของการวิปัสสนากรรมฐานของเราครับก็เป็นที่น่ายินดีที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะก็อยากจะเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับร่วมกันสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นให้แล้วเสร็จซึ่งจะมีการสร้างที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้เป็นสถานที่ศึกษา พระธรรม คำสอนและความรู้เกี่ยวกับสายพระป่ากรรมฐานรวมถึงการไปเป็นสถานที่ฝึก วิปัสสนากรรมฐานตามปฏิปทาของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ
พุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่ในธรรมสามารถร่วมบุญสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตณวัดสัมปัตตวนารามจังหวัดนครราชสีมาโดยร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดสัมปัตตวนารามเลขที่บัญชี 374-0-91612-5
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนนะครับร่วมสืบสานพระพุทธศาสนากับโครงการสำคัญนะครับการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับซึ่งเป็นการสืบสานต่อในเรื่องของนะครับพุทธศาสนาที่จะทำให้เรานั้นได้อยู่คู่กับสังคมไทยนะครับตลอดไปนะครับวันนี้นะครับผมมีรายละเอียดนะครับที่จะร่วมกันทำบุญเป็นพลังศรัทธานะครับท่านแรกนะครับที่จะมาพูดคุยกันก็คือพี่กฤตชัยพยอมแย้มครับพี่หนึ่งครับประธานอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นครับสวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองครับสวัสดีครับพี่วรินทร์สุธรรมชาวนะครับเลขานุการคณะกรรมการการก่อสร้างโครงการอุทยานหลวงปู่มั่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยครับเมื่อกี้ดู VTR ไปช่วงแรกโอ้โหโครงการใหญ่โตจริงๆนะครับแล้วก็องค์พระเนี่ยสูงนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะ20
ครับ
กว่าเมตรนะครับถ้ารวมอาคารด้วยนะครับจุดเริ่มต้นของโครงการสร้างอุทยานเนี่ยมายังไงครับพี่วรินทร์ครับ
ใช่ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นเริ่มมาจากสกุลสัมปตาวนิชนะคะได้ถวายที่ดินนะคะที่เป็นพื้นที่วัดณปัจจุบันนะคะ17 กว่าไร่เนี่ยมอบให้กับ พระเทพวราลังการซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านเป็น
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย หลวงตาพระเทพวราลังการเนี่ยค่ะท่านก็ได้เรียนเชิญพระท่านองคมนตรีค่ะพลอากาศเอกชลิต ภูผาสุขค่ะมาเป็นประธานคณะกรรมการในการจัดสร้างค่ะ
ในการจัดสร้างเนี่ยนะครับ รูปองค์พระนะครับในรายละเอียดเนี่ยความสูงความกว้างขององค์พระเนี่ยเท่าไหร่ยังไงครับพี่หนึ่งครับ
องค์พระเนี่ยนะครับความกว้างก็หน้าตัก9เมตรสูง13เมตร
อืมอืม
นะครับส่วนอาคารเนี่ยเป็นอาคารอเนกประสงค์
อืม
2ชั้นเนี่ยสูง12เมตร
อื
ครับ
มอืมกะวางโครงการสักกี่ปีกว่าจะแล้วเสร็จ
ความตั้งใจของท่านองคมนตรีอยู่ที่2ปีเศษครับแล้วก็ตีไปว่าประมาณหลังจากนี้ไป3ปีครับ
อืม อ้าวถ้าจะให้เห็นภาพพื้นที่ของวัดนะสัมปัตตนวนารามเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนของจังหวัดนครราชสีมาเดินทางไปยังไง
ครับสมมุติเราขับรถไปใกล้จะถึง
อืม
ทางแยกที่จะแยกไปขอนแก่น
ครับ
นะครับประมาณ6กิโล
อืม
ก่อนถึงทางแยกครับ
อืม
ครับแล้วถ้าเกิดจากวัดจนถึงส่วนกลางของจังหวัดนครราชสีมา
อืม
ก็ประมาณ20โลครับ
นั่นหมายความว่าผู้สาธารณชนที่ใช้เส้นทางนี้
ใช่ครับ
ถ้าอุทยานนี้เสร็จนะครับก็จะเห็นองค์พระหลวงปู่มั่นเด่นชัดเลย
ครับ ครับอยู่ริมถนนเลยครับ
ริมถนนนะครับตัวองค์พระนี่สูงนะครับ13 เมตร
ใช่ครับ
ยังไม่รวมอาคาร
ครับ
อีก2ชั้น
ครับใช่ครับ
ถ้ารวมอาคารแล้วจะสูงประมาณสักเท่าไหร่ครับ
เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ25เมตร
25 เมตรอ้าว
ครับถ้าโดยรวมก็ประมาณตึก10ชั้น
ครับ
ครับ
วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยตั้งใจเพื่ออะไร
เพื่อที่จะ เผยแพร่ทางด้านพระพุทธศาสนา
อืม
นะครับอันที่1ส่วนอันที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของบุรพ อาจารย์ที่ท่าน
อืม
ให้คำสอนไว้
อืม
กับชาวพุทธเยอะแยะมากมาย
อืม ครับในส่วนตัวพี่หนึ่งเนี่ยน้อมนำหลักคำสอนของหลวงปู่มั่นเนี่ย
ครับ
มาใช้ในชีวิตประจำวันอะไรบ้างฮะ
จริงๆต้องบอกว่าหลายข้อนะครับเพราะว่าท่านจริงๆท่านก็สอนในเรื่องของ
อ่า
การปฏิบัติดีครับนะครับของทางสายพระพุทธศาสนานะครับ
อืมอืม อืม
เหมือนอย่างใน VTR ที่เราชมนะครับเห็นไหมฮะเมฆ
ครับ
หมอกขึ้นมา
อืม
หมอกบังความสว่างของชีวิตถูกไหมฮะ
นี่ นี่
หมอกบังความสว่างของชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อหมอกหมดแล้ว
อืม อืม
ท้องฟ้าก็จะสดใสก็จะมีเมฆลอยปุย
ฟ้าจะเปิด
ถูกต้องครับ
อืม
ฟ้าเปิดแล้วที่สำคัญคือเราไม่ให้ยึดติดกับ
อืม
ตัวตนสิ่งใดทั้งสิ้นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
เมฆหมอก จะมีการเคลื่อนที่แล้วก็เปลี่ยนตัว
อืม
เปลี่ยนรูปแบบไปตลอดเวลา
อืมอืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ยึดติดอะไรเลย
เราไม่สามารถที่จะไปจับจ้องอยู่ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันโอ
ครับ ใช่ครับ ครั้บ
นี่คมมากๆเลยนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs> พี่วรินทร์นะครับในส่วนของพี่วรินทร์ได้น้อมนำแนวคำสอนนะครับของหลวงปู่มั่นในใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนเรียบง่าย
อืม
ค่ะแล้วก็ปล่อยวาง
อืม
ก็คือจิตใจ
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ในการที่จะ เขาเรียกว่าใจเย็นปล่อยวางไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
ยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ต่างๆที่จะทำให้เรา
ครับ
เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตนะคะ
อืม
ในแต่ละวันเนี่ยในกรอบที่เรายึดมั่นก็คือการทำความดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
อืม โอ้โห
อันนี้โดยหลักของตัวเองที่ใช้ชีวิต มาทุกวันนี้นะคะ
ครับครับดูหน้าทั้งสองท่านเนี่ยก็ผ่องแผ้วนะครับเป็นผู้ที่มีบุญนะครับนะ เรียกว่าเบิกบานอิ่มเอิบมีออร่านะครับนะเพราะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ฉะนั้นวันนี้ต้องสองท่านต้องมาทำหน้าที่เหมือนสะพานบุญ นะครับนะร่วมกันนะครับที่สืบสานพระพุทธศาสนาที่ผมเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็หลวงปู่มั่นเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะด้านสันติภาพ
ครับ ใช่ฮะท่านได้รับเมื่อ
ใช่ค่ะ
ตอนสมัยตอนนั้น150ปีชาตกาล
ใช่ครบรอบ 150 ปีชาต
ครับ
ใช่
กาลค่ะ
ครับ ผมเห็นภาพ VTR เนี่ยโอ้โหมีน้ำตกด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างในนั้นน่าจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างข้างใน
ในนั้นเท่าที่คุยแล้วก็วางแผนกันคร่าวๆนะฮะทางพระคุณเจ้าที่รักษาการเจ้าวาดปัจจุบันเนี่ยท่านก็อยากจะทำเป็นโบสถ์
อืม
นะครับชั้นหนึ่งและอีกชั้นหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของพิพิธภัณฑ์แล้วก็สุด เรียกศูนย์เผยแพร่เอาไว้ เขาเรียกอะไรในการรวมชาว
ตามรอยหลวงปู่มั่นค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
หลวงปู่มั่นเนี่ยถือว่าเป็นพระนักปฏิบัติ
ใช่ครับ
เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมสายวัดป่าใช่ค่ะเป็นบุรพาจารย์เลย
นำสายวัดป่า ซึ่ งหลายคนก็ นับถือเป็นสายนี้กันมากมายนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
อ้าวมีสถานที่ปฏิบัติธรรมคาดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของชาวโคราชไหม
เป็นแน่นอนครับ
มั่นใจ
หนึ่งใกล้ตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ใช่ไหมสองตรงเนี้ยเราก็มีโครงการที่จะปลูกผืนป่า
อืม
ครับก็คงจะเริ่มปลูกกันเร็วๆนี้แหละครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยต้นไม้กว่าจะงาม
อืม
เราคงจะไม่ต้องรอปลูกต้นไม้เล็กๆครับผมคิดว่าเราคงจะต้องปลูกต้นใหญ่เลยเพื่อที่จะให้งดงามทันกับกาลเวลา
อืม อืม ครับพี่วรินทร์ครับ คนในพื้นที่นะครับชาวโคราชมีเสียงตอบรับอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ตรงนี้คือตำบลโคกกรวดแล้วก็ ตำบลเมืองใหม่โคกกรวดค่ะ
อืม
ก็เป็นที่ยินดีของชาวบ้านแล้วก็ของชุมชนนะคะที่ ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะได้พัฒนาแล้วก็ถูกให้เป็นในศูนย์ปฏิบัติธรรม
อืม
ที่ติดถนนใหญ่
อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นวัดป่านะคะ จะต้องเข้าไปลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อไปนี้เนี่ยถ้าว่าอุทยานหลวงปู่มั่นสำเร็จนะคะ
อืมอืมอืม ครับ
ก็พุทธศาสนิกชนนะคะไม่ต้องเดินทางไกล
อืม
แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะแล้วก็
อืม
ได้ปฏิบัติธรรม
อืม
ตามรอยองค์หลวงปู่มั่นได้เลยค่ะ
ครับอืม
เป็นที่ยินดี
ดูจากโครงการนะครับพี่หนึ่งครับน่าจะใช้ปัจจัยจำนวนไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
พี่หนึ่งในฐานะเป็นประธานนะครับดูแลเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยมีกิจกรรมอะไรเตรียมไว้นะครับสำหรับที่เราจะร่วมทำบุญหลังจากนี้ไปมีอะไรบ้างฮะ
ครับ ครับ หลังจากนี้ไปเราก็คงจะมีหลักๆคือผ้าป่า
อืม
นะครับที่จะถึงแล้วก็กฐินปลายปี
พระป่ามีวันที่เท่าไหร่พี่
ผ้าป่าเราก็จะจัดวันที่24 พฤษภาคมที่จะถึงเนี่ยนะฮะ
24 ไหม อืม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 
นะครับแล้วเราก็จะมีโครงการหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเราเตรียมในเรื่องของการปั่นรวมใจ
ปั่นรวมใจเป็นยังไงฮะ
ใช่ปั่นรวมใจนี่ก็คือเราจะให้ประชาชนนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์
อืม ครับ
นะครับหลักๆเราต้องการประชาสัมพันธ์
อืม
ก็ทุกคนก็มาช่วยกันปั่นไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นปั่นเรื่องการแข่งขันกีฬา
เพื่อสุขภาพอืมอืม
นะครับ ใช่แต่เราจะเน้นเลยนะครับเราจะส่งเสริมในเรื่องของเยาวชน
อืม
นะครับเพราะว่าเราทราบมาว่ามีน้องๆเยาวชนเนี่ยไม่มีเวทีที่จะเล่นไม่มีสนามที่จะเล่นเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะจัดปั่นรวมใจโดยที่เราได้เสียงตอบรับจากหน่วยงานราชการจังหวัด
อืม อืม อืม
นครราชสีมาแล้วก็รอบๆหลายจังหวัด
อืม วางแผนเส้นทางนักปั่นเนี่ยจะกี่กิโลไปทางไหนยังไงฮะ
ครับก็จะมี2ประเภทนะครับถ้ามีประเภทท่องเที่ยว
อืม อืม
ก็คงจะเป็นรอบๆวัด
อืมอืม
นะครับ ส่วนประเภทแข่งขันก็ต้องมี20กว่ากิโลอัพ
อืม
ตรงนี้กำลังอยู่ ในช่วงสำรวจเส้นทาง
อืมอืม
ครับแล้วก็เราก็คงจะสรุปแล้วก็ประชาสัมพันธ์เร็วๆนี้ครับ
อย่างน้อยก็ทำให้นะครับเพิ่มการรับ
ใช่
ใช่ครับ
รู้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคน
กิจกรรมปั่นนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ครับอืมอืม
ค่ะแล้วก็ทางผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่า
อืม
การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็
ครับ
ชมรมจักรยาน
ใช่ครับ
ในจังหวัดนครราชสีมาอันนี้ค่ะ
อืม โอ้โห ได้แรงบุญคนร่วมเยอะนะฮะ
ใช่ใช่แล้วก็
จะเป็นการ
อืม
การท่องเที่ยวและกีฬาด้วย
รวมหน่วยงานราชการไม่ต่ำกว่า20กว่าหน่วยงานเป็น
อืม
ค่ะ
พลังให้เห็นเลยครับในรอบนี้
โอ้โหนะครับ
ครับ
ถ้าเจาะลึกในเรื่องของผล ที่ได้นะครับในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชน พี่บรินทร์มองว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จแล้วอย่างพี่หนึ่งบอกภายใน3ปีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะสร้างอะไรในชุมชนได้มั่งมูลค่าเพิ่มนะ
อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ในชุมชน
อืม
แน่นอนเลยในส่วนของศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเกิดการท่องเที่ยวแน่นอนละ
อืม
ประเด็นอันนึงที่เป็นแรงดึงดูดก็คือเรื่องน้ำตก
อืม
น้ำตกตรงนี้ เรา เรียกว่านำมาจาก แนวทางน้ำตกสาลิกาที่นครนายก
เหรอครับอืม
มีสตอรี่ว่า องค์หลวงปู่มั่นนะคะได้บรรลุธรรมที่ถ้ำสาลิกาซึ่งใกล้ๆกับน้ำตก
อ๋อมีเรื่องเล่าด้วย
อันเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่
เออ อืม
ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยมีน้ำตกอันนี้เป็นแห่งแรกในประเทศไทยเลย
อืม
ก็คิดว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
อืม
เชิง อนุรักษ์ด้วย
อืมอืม
นะคะแล้วก็เชิงวัฒนธรรมด้วย
อืม
ดังนั้นเศรษฐกิจในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์
อืม
ของชุมชนต่างๆเนี่ยนะวัฒนธรรมประเพณีตรงนั้นนะสามารถ
ครับ
ออกมาเป็นในรูปแบบของรายได้
อืม
ของชุมชนแน่นอนเลยค่ะ
โอ้โหนะครับ
ครับ
พี่หนึ่งมีใครเคยสร้างแบบนี้มาในประเทศไทยมาก่อนไหมเท่าที่พี่ทราบ
ถ้าเป็นอาคารน้ำตกยังไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นอาคารแล้วก็เป็นองค์พระอยู่บนยอดอาคารมี
อืม อืมอืม
นะครับ
อืมอืม
ครับ
สิ่งที่ถ้าผมมาสัมผัสหลังจากอุทยานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ สามอย่างที่ไม่ควรพลาดที่นี่คืออะไร ในมุมมองของพี่
สามอย่างก็หลักๆก็คงเป็น1แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คอืม
ใช่ไหมฮะสององค์บารมีขององค์หลวงปู่มั่น
อืมอืม
นะครับเพราะว่า ตามหลักของชาวพุทธเราใช่ไหมครับอะไรที่ทำแล้วเป็นมงคล
ครับ อืม
ก็ต้องยอมรับว่าการกราบไหว้ครูบาอาจารย์สำคัญที่สุดครับ
อืม อืมนะที่จะร่วมสืบสานพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลายคนชมรายการอยู่ณขณะนี้ผมเชื่อว่าอยากจะทำบุญสักวันนี้พรุ่งนี้และเดี๋ยวนี้ด้วยครับ
ทำได้เลยฮะ เดี๋ยวนี้ยุคใหม่ฮะสแกน
เอา
QR Code หน้าทีวีได้เลยครับ
เอาให้พี่เชิญชวนหน่อยเป็นสะพานบุญนะครับนะเห็นบอกว่าโอ้มีรับรูปองค์เหมือนหลวงปู่มั่นด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
มีรายละเอียดยังไงบ้างฮะนะครับ
ตรงนี้ค่ะกองบุญ 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
อืม
สามารถที่จะเป็นเจ้าขององค์หลวงปู่มั่นหน้าตัก3นิ้วค่ะ
อืม
ด้วยวัสดุแร่เหล็กน้ำพี
อ่า
ค่ะเริ่มต้นที่กองทุน 1,000 บาท
ต้องบอกว่าพิเศษเฉพาะช่วงนี้เพราะว่าเป็นปี155ปีชาตกาล
ฮะ
อ่
ใช่ค่ะ
นะครับเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นเองครับ
า อืมอืมอืม
ค่ะแล้วก็จะมีองค์รูปเหมือนเป็นวัสดุทองเหลืองที่เป็นต้นแบบที่เราจะสร้างองค์ใหญ่ค่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ ทำสีพาติน่าอันนี้ค่ะสอบถามมาที่โครงการได้เลยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
มีทั้งรุ่นนำเลิกซึ่งทำน้อยมากเลยค่ะถ้าเป็นวัสดุทองเหลืองนี่เป็นต้นแบบเนี่ยทำเพียง9องค์มีหน้าตัก3นิ้ว5นิ้ว7 นิ้วแล้วก็9นิ้ว
อืม ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็มีแร่เหล็กน้ำพี
มีเบอร์โทรศัพท์ของพี่วรินทร์ขออนุญาตให้เลยได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ดี ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
0956145492 สามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้
ค่ะ
นะครับ
ยินดีค่ะ
นะครับพี่หนึ่งครับในส่วนของการที่จะกิจกรรมเรื่องส่งเสริมเอาเรื่องแนวครอบครัวแนวเยาวชนเนี่ยครับอุทยานแห่งนี้จะมีส่วนสนับสนุนไปเยอะไหมครับ
ครับ เยอะครับเยอะ
ภาพจะออกมายังไงอะพี่
ผมว่า อนาคตเราคงจะเป็นการรวมชาวพุทธนะครับระดับหนึ่งได้เลย
อืม อืม
จะเป็นการแสดงพลังว่าพระพุทธศาสนาสำหรับประเทศไทยเราจะมั่นคง
อืม อืมอืม
นะครับ ผมถึงใช้คำว่าการส่งเสริมเป็นหลัก
อืม
นะครับเพราะว่าผมคิดว่า ทุกวันนี้ศาสนาเราศาสนาพุทธเราเนี่ยมั่นคงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่อยู่ในเจนปัจจุบันในยุคปัจจุบันเนี่ยช่วยกันสร้างไว้ให้อนาคต ที่แห่งนี้จะเป็นอนาคตที่บอกได้เลยว่าเป็นประวัติศาสตร์สำหรับลูกและหลาน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ท่านไหนหรือว่าท่านใดอยากจะทำบุญใหญ่มาเลยครับ
มาที่นี่
ท่านอย่าลืมนะครับว่าพอผ่านไป 20-30 ปีลูกหลานมาที่วัดมาที่อาคารแห่งนี้แล้วไม่เห็นอุ้ยอาคารตัวนี้เสาตัวนี้คุณพ่อทำไว้ภาคภูมิใจไหมฮะ คุณปู่คุณย่าทำไว้ภาคภูมิใจไหมฮะภาคภูมิใจ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องรวมพลังกันมาที่นี่ครับ
เป็นการรวมพลังครั้งใหญ่ของพุทธศาสนิกชน
จริงครับ
โอ้โหนะครับ เฟสของการก่อสร้างนะครับนะพี่ปอเปิดเผยนะครับว่าแบ่งเป็นเฟสยังไงในการที่จะนะครับก่อสร้างกันนับจากนี้ไปตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้แบบเสร็จแล้วใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเตรียมที่จะลงเสาเข็มเจ้าภาพเสาเข็มมีเรียบร้อยแล้ว
เสาเข็มมีคนจองแล้วเหรอ
หมดแล้วล้นเลยครับ
ไม่พอ
แต่เพิ่มเสาเข็มได้เราอยากจะเพิ่มเลยนะ
เพิ่มยินดียินดี
โอ้นี่คนเริ่มจองเสาเข็มเลยนะ
ใช่ค่ะ
ท่านรู้ไหม
เหลือส่วนไหน
เปิดเสาเข็มแค่ไม่ถึงอาทิตย์เต็มเลยฮะเจ้าภาพหมดเลยครับ
สักกี่ต้นฮะเสาเข็มเนี่ย
ทั้งหมด100เบื้องต้นนะคะ122ต้นยังไม่รวมห้องน้ำ
เหรอฮะเอาเฟสเสาเข็มหมดไปแล้วนะเอาเหลือเฟสต่อไปเหลืออะไรฮะ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นคาน ครับเทคานเทเสา
เห็นบอกว่า บาง กิจการนะครับให้เป็นวัสดุก็มี
ใช่ครับ ขออนุญาตเอ่ยได้ไหมฮะ
เอาได้ครับ
คือต้องให้เกียรติท่านเพราะว่าท่านก็จิตใจดีนะครับท่านประชัยเลี้ยวไพรัตน์ท่านบอกเลยว่าโครงการนี้ท่านสนับสนุนปูน TPI ครับ
เต็มที่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
แล้วท่านก็พูดเองกับท่านองคมนตรีด้วยพอดีไปเจอกันบังเอิญในงานแล้วก็เลยให้ท่านคุยกันท่านก็เลยบอกผมพร้อมสนับสนุน ครับ
ท่านองคมนตรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขเนี่ย
ครับ
ท่านฝากพี่ทั้งสองคนไว้ยังไงบ้าง ในเรื่องโครงการสร้างอุทยานเนี่ย
ต้องบอกว่า ท่านเอางี้ดีกว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เปิดโอกาสนะครับให้กับคนที่อยากจะร่วมงาน
ครับ
และท่านก็ให้แต่ละคนทำงานได้อย่างอิสระ นะครับแต่ทางฝ่ายเลขาเนี่ยก็จะรายงานให้ท่านทราบเป็นระยะระยะในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรต่างๆต้องบอกได้เลยครับว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ที่สุดยอดมาก นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจเลย
เห็นด้วยในส่วนของให้โอกาสในการทำงาน
ครับ
ค่ะเพราะว่าคณะบุคคลที่เข้ามาตรงนี้นะคะ หนึ่งก็คือบางท่านเนี่ยไม่มีประสบการณ์ทางด้านสายนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคณะกรรมการที่เข้ามาตรงนี้ค่ะเป็น บุคคลสำคัญทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนและวิสาหกิจอะค่ะ
อืม
เรามารวมตัวกันดังนั้นถือว่าเราได้รับโอกาสจากพระท่านองคมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้มารวมใจ่กันทำ
อ๋อ ครับ ครับพี หนึ่งกับพี่วรินทร์เนี่ยเป็นคนพื้นฐานอยู่โคราชด้วย
กรุงเทพฮะกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
ผมอยู่กรุงเทพแต่ผมทำการกุศลในเรื่องของวัดเยาวชนเนี่ยผมมา20กว่าปีแล้วครับท่าน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นผมก็เลยซึม
ไปไกลเหมือนกันนะ
เอางี้เลยนะฮะมีคนแซวผมว่าหนึ่งถ้าหนึ่งขยันทำธุรกิจ พอๆกับทำงานเรื่องสายบุญนะผมจะรวยมาก
โอ้มีคนแซวอะไร
แต่ผมบอกว่า ผมมีความสุขกับการทำบุญทำกุศลนะ
แล้ว
ของ
ครับ
พี่วรินทร์นะครับคน
พี่อุทรเป็นคนเจียงใหม่นะเจ้า
เชียงใหม่คนละภาคเลยนะ
<laughs> คนเจียงใหม่นะเจ้าแต่ว่ามาทำงานในส่วนของมูลที่เพื่อสังคมไทยค่ะ
เออ เออ
ได้ เกือบจะ30 ปีแล้วค่ะ
อืมอืมถือ
นะปัจจุบันก็โอ้
ผมมองดูเนี่ยพี่ทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นทีมงานที่แบบมีคุณภาพมากเลยเหมือนเป็นสะพานบุญจริงๆ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะครับ
หลายๆอย่างนะครับงานประชาสัมพันธ์ไม่ได้ใช้งบโครงการ
อืมอืมอืม
นะครับเป็นการรวมพลังที่พี่ๆศรัทธา
อืม
รวมกันอย่างเช่นกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ผมเนี่ยผมบอกผมอยากจะทำ VTR ชุดแรกเนี่ย155
อืม
ปีชาตการมาเพื่อที่จะรณรงค์ในเรื่องของอุทยานหลวงปู่มั่น
อืม
ทุกคนใส่ลงขันกันมาเลยครับ
โอ้โห
ไม่ถึง3 นาทีนะ
รายการรักเมืองไทยก็
จริง
ใช่
ขอเป็นหนึ่งในสะพานบุญที่จะ
ค่ะ
ครับ
บอกนะครับให้พี่น้องที่มีจิตศรัทธาด้วย
และเร็วๆนี้จะมีเพลงของอุทยานหลวงปู่มั่นออกเพลงแต่งเสร็จแล้วฮะกำลังให้ท่านตรวจ
อ่า
และเดี๋ยวจะหาศิลปินดังมาร้อง
ครับอ้าวเสียดายเหลือเกินครับทั้งสองท่านครับเวลาใกล้หมดแล้วครับ
ครับ
ช่วงท้ายเนี่ยจะมี VTR ของท่านพลเอกสุนัยสัมปตวนิชนะครับที่จะพูดเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ผมให้พี่ทั้งสองคนฝากเชิญชวนทำบุญก่อนอะไรสั้นๆฮะ พี่หนึ่งอะไรฮะ
เป็นหนึ่ง
ครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับท่านที่คิดว่ามีศรัทธาแล้วอยากจะส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ค่ะ
มาได้เลยครับมาอยากทำอะไรบอกพวกเราได้เลยนะครับอยากจะร่วมตรงไหนเชิญได้เลยครับ
ค่ะ
ครับพี่วรินทร์ครับเชิญนะฝากอะไรฮะ
ก็เชิญชวนค่ะพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะจะมากจะน้อยตามจิตศรัทธาค่ะอย่างน้อยค่ะเราก็ได้มาเป็นหนึ่งในตำนานการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะร่วมกับพระท่านองคมนตรีพลอากาศเอกชลิต ผู้ผาสุขค่ะ
ครับขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่เกียรติในรายการวันนี้ครับ ผู้ชมครับนี่ก็คือสิ่งที่จะร่วมกันสืบสานพระพุทธศาสนาเป็นเหมือนสะพานบุญนะครับร่วมกันสร้างอุทยานนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเพื่อที่จะเคียงข้างนะครับกับสังคมไทยตลอดไปครับที่ได้เหลือเกินเวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนพบกับรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ 20 น.ถึง 20:30 น.ผ่านช่องทางทรูวิชั่นส์ช่อง784และอีกหลายแพลตฟอร์มลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพลเอกสุนัยสัมปตวนิชรองประธานโครงการก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เนื่องจากปีนี้ครบรอบ 155 ปี ชาติการหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งโครงการนี้ก็มีส่วนที่เราจะต้องสร้างรูปเหมือนหลวงปู่มั่นหน้าตัก 9 เมตร เป็นเนื้อโลหะนั่งอยู่บนยอดเขา ซึ่งจำลองเป็นน้ำตกเกี่ยวพันกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ท่านไปบรรลุธรรมที่ถ้ำสาริกา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้มาช่วยกันสมทบทุนให้โครงการนี้ได้สำเร็จต่อไป